สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะมารีวิวรถเชียงคานนะคะ เราเดี๋ยวเราก็ไปถามข้อมูลดีๆกับทขลเรานะคะ ว่ารถวิ่งกี่ชั่วโมงราคากี่บาทรถออกเท่าไหร่นะคะ เราก็จะมาดูรถกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถเชียงคานของเก้าเก้านะคะ รถจะออก ทุกวันเรามาตามพี่อ้อไปดูกันเลยค่ะ ไปได้ทุกที่กับพี่อ้อคนหมอชิตจ้า
ออกตกเหนือใต้ ไปได้ทุกที่ พี่อ้อคนนี้ อาสาพาไป ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ เป็นกำลังใจให้พี่อ้อคนหมอชิต
กรุงเทพเชียงคานเนี่ยมีหนึ่งทุ่มตรงนะครับ มีวินเดียวเพราะว่า วินเช้ายังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับ เป็นรถปหนึ่งนะครับสามสิบหกที่นั่ง
อ๋อ
อ๋อรถเรารถเรามันมีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือนะครับ
พูดไปเลย
มีห้องน้ำและสุขภัณฑ์ให้บริการ ราคาตั๋วแค่สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเองนะครับเทียบเชียงคาน โอ้ยได้กี่วันนะ ฮะ โอ้น่ารักเว้ยตัวเล็ก
คันนี้
โอ้ตัวนี้เดียวพาลูกเดินทางแล้ว
เอาทำไมไม่ขึ้นไปถ่ายรถล่ะ
อันนี้ผู้โดยสารไม่ให้เห็นหน้าคุณ ถ่ายยูทูบยากตอนนี้ บอกเราสามารถไปถึงเชียงคานแล้วรถวิ่งกี่ชั่วโมงคะพี่
สิบชั่วโมง
สิบชั่วโมงแล้ว
โดยประมาณ
โดยประมาณนะคะถ้ารถไม่ติดเนาะ รถ
หาพูดหน่อยสิ
ค่าโดยสารค่าโดยสารกี่บาทคะ
เทียบเชียงคานสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดบาทครับแต่ระยะทางก็ลงระหว่างทางก็จะมีราคาถูกลงมาหน่อยอ่า อย่างชุมแพนี่ก็ประมาณสามร้อยสามสิบตรงนี้
แล้วถ้าหากว่าเราไปถึงเชียงคานแล้ว รถเราผ่านไหนมั่ง
จุดแรกก็คือด่านขุนทด นะจตุรัสบ้านค่ายชัยภ
บ้านค่ายูชัยภูมิ
มิ แก้งคอภูเขียวชุมแพ ผานกเขา
ตาขา
ตาดคา
หนองหิน
หนองหินวังตะพุงเลยเชียงคานนะ
แล้วเราไปเชียงคานแล้วเราไปต่อรถหลวงพระบางทันไหมคะ ถ้าไปเที่ยวหลวงพระบางรถหลวงพระบางออกกี่โมง
ได้ครับทันทัน ถ้าไปเที่ยวลงมาเขาไปลงที่จังหวัดเลยไง
ลงอ๋อลงที่จังหวัดเลยเลยจะไม่ได้ลงเชียงคาน
ก็รถจาก รถจากเลยไปหลวงพระบางมีแปดโมงเช้าก็พอดีไง
เราไปทันใช่ไหมคะ
ทัน
หลวงพระบางเขามีอะไรเที่ยวมั้ง
มีเที่ยวเดียว
เขามีอะไรเที่ยวมั้ง
หลวงพระบางอ่ะโอ้ก็เป็นเมืองเก่าไง
หาย
เขาบอกว่าเป็นเมืองคู่ขนานของเชียงคานนะ
อะไรนะ
หลวงพระบางเป็นเมืองคู่ขนานของเชียงคานนะ มันเป็นเมืองคู่ขนานกันนะ
อ๋อ
เออ คล้ายๆกัน
รถเราออกเที่ยวทุ่มบอกไปแล้วเนาะ
ตรงๆมีวินเดียว
บอกไปเลยพูดอะไรก็พูดไปเลยเราก็เชิญชวนให้เขามาขึ้นรถ ของเก้าเก้าเราสามารถจองตั๋วได้ผ่านแอปแล้วก็ผ่านเซเว่น
ใช่ไทยทิเก็ต
อ่าเราสามารถจองตั๋วผ่านแอปและผ่านเซเว่นได้นะคะจองก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันเดินทางนะคะจะจะจองก่อนล่วงหน้ากี่วันก็ได้แต่ว่า ถ้าจะเดินทางวันนั้นแล้วก็ไปวันนั้นเราจะจองตั๋วไม่ได้นะคะต้องมาซื้อตั๋วหน้างานอย่างเดียวนะคะ ค่ะวันนี้เราก็มาดูรถเชียงคานนะทุกคนสวยด้วย
งานเติบเลยอ่ะ
รถสวยของรถเชียงคานนะคะเราก็ขึ้นไปรีวิวบนรถไม่ได้เนาะเพราะว่ามันมีผู้โดยสารขึ้นแล้ว
อ่ะ ให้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 โค้ด
มีผู้โดยสารขึ้นแล้วเรานั่งรถเราก็ให้สังเกต เรานั่งรถเราให้สังเกตนี่นะคะ ป้ายเหลืองนะก็จะมีผู้โดยเอจะมีพคลชื่อพคลนะคะแล้วก็ทะเบียนรถ ถ้าเราลืมของเราก็สามารถแจ้งได้ที่ แจ้งได้ที่สถานีได้เลยนะคะหรือโทรหนึ่งสี่เก้าศูนย์ก็ได้นะคะโทรไปไหนจ๊ะ
โทรหาเขาว่าขึ้นรถที่ไหน
อ๋อ เมื่อยเลยกี่นาทีเองวะไปแล้วเหรอ
ยังเหลืออีกแปดนาที เออ
ก็พขลเราก็มีสองคนนะคะสองคนสับเปลี่ยนเนาะพขลเก้าเก้าจะมีสองคนสับเปลี่ยนตลอดระยะ ทางทุกเส้นทางนะคะคนละครึ่งทาง ก็ ในคลิปนี้ก็เราก็รู้ข้อมูลรถเชียงคานจากพขลนะคะว่าผ่านไหนมั่งราคารถเท่าไหร่รถวิ่งประมาณกี่ชั่วโมง แล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้อด้วยนะคะพี่อ้อจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆทั้งรถเก้าเก้าแล้วรถร่วมนะคะ
ก็เหนือใต
อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่อ้อด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้อทำคลิปต่อไปค่ะอย่าอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ
้ ไปได้ทุกที่ พี่อ้อคนนี้ อาสาพาไป
จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ
ฝากกดติดตาม
แล้ว อย่าลืมว่า
กดแชร์กดไลค์
เพื่อนคุณอยู่หมอชิตนะคะ ถ้าเรามาไม่ถูกแล้วเราเดินทาง
เป็นกำลังใจ ให้พี่อ้อคนหมอชิ
ไปไหนก็นึกถึงพี่อ้อกันนะคะสวัสดี
ต